ไม่ เกิดอะไรขึ้นนะใหม่ อะไรใหม่เกิดอะไรขึ้น ใหม่ เกิดอะไรขึ้น
เป็นไงใหม่ ล็อบบี้คอนโดพี่สวยไหม
พี่พัดอยู่คอนโดเดียวกับนัทเลยนะคะ
จริงเหรอ นี่นัดเขาซื้อคอนโดที่นี่ไว้ด้วยเหรอ
ค่ะ นัดซื้อห้องให้เป็นของขวัญวันเกิดใหม่นะคะ
นี่ไง ห้องพี่เองแหละ พี่เอาชุดติดมาด้วยอ่ะ เผื่อว่าบางคืน พี่จะมานอนที่นี่อ่ะ สวยไหม
ผู้หญิงคนนั้นคือคุณพัชชาเหรอ
สองคนนั้นหลอกใหม่มาโดยตลอดเลยอะวิน พวกนั้นทำกับใหม่แบบนี้ได้ยังไงอะ ทำเรื่องแย่ๆแบบนี้ได้ยังไงอะวิน
ใหม่ใจเย็นก่อนนะใหม่ ใหม่ แล้ว ใหม่จะเอาไงต่อ
วิน วินเคยบอกว่าวินจะช่วยใหม่ใช่ไหม
ใหม่อยากให้วินทำอะไร
แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป ทั้งหัวใจ เชื่อมันในรักอยู่เสมอทั้งหัวใจ แม้ไม่มีแรงก้าวเดินยังเดินก้าวไปแม้ต้องปวดร้าวสักแค่ไหน แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป เชื่อทั้งหัวใจ เชื่อมันและรักที่จะรักทั้งหัวใจ หากแม้หัวใจต้องพัง ความรักไม่มีวันพังต่อให้ชีวิตต้องแลกลงไปพร้อมใจที่เสี่ยง